มาเป็นไร ปังนอนหนุนพุงกลมๆของฉันแล้วเธอจะฝันดีลาตีค่ำคืนนี้ไม่ต้องใช้หมอนถึงแม้ว่าหำของพี่จะเหมือนตัวหนอนแต่ว่ารักของพี่ก็ไม่ซุกซนเหมือนกระปอมนะจ๊ะโอเคจังหวะนี้เราอยู่ที่เลนกลางแล้วอยู่กับหนุ่มเกียกสายดึงดาว
เขาไม่ได้เรียกว่าดึงดาวแต่เขาเรียกว่าการดักจับศัตรูที่เมากาวต่างหากแล้วแต่เสียอีดอก
เมื่อกี้ว่าจะกิ้งพุงกลมๆไปทับสักหน่อยและจังหวะนี้เพื่อนของเราน่ะยำกันเละอยู่ที่เลนกลางคนข้างๆไม่มีเลยน้องนัตยาอายมันละได้สิบอกให้อย่าพูดมาก
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เยี่ยมยอดให้ละสามและหนึ่งสุภาพบุรุษสุดๆเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนด้าเพื่อนด้าเอาเอาพุงมาชนกันหน่อยสิเอาพุงมาชนกัน
ไม่ไว้กูขนลุกและจังหวะนี้ตรงป่าสมุนไพรมีใครที่จะต้องตายนั่นก็คือผู้หนุ่มโจ๊กเกอร์ อ่ะอ่ะขี้เละและมึงอ่ะไอ้ขนอครับโจ๊กและจังหวะนี้นาตยาของเราเดินแหลมเข้ามาปลาหมึกของกูแปลงร่างมาพร้อมกับน้ำแล้วมันถึงเวลาของด่าที่จะออกโลงแล้วใส่ให้ยับใส่ไม่ยั้งจังหวะเด้หลุมขนาดนี้ไม่ขี้เละก็ไม่เหลือชิ้นดีแล้วไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์มึงกล้าทำกับกูอย่างเงี้ยเหรอคนอื่นไม่ตั้งเยอะตั้งแยะสลัดผักพ่องเป็นคนขายระเบิดหรือไงใช้อยู่ได้ขอเสียงนะครับ เออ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 เอาเอาเป็นว่ากูกูจะไม่พูดแล้วกันนะทำอะไรเสียมารยาท
ก็คนมาเพิ่งกินข้าวอิ่มมานี่นะ
เมื่อกี้ที่ไม่ออกมาจากปากกูนึกว่าตดจับมันมาบดแล้วแพ็คถุงขายซะมันต้องอย่างนี้สิว่าเพื่อนแกโอเคจังหวะนี้เทวนัทอยู่ข้างหน้าหมดเวลาของมึงแล้ววัตปะจะโอ้โหอันตีกูเมื่อกี้ไม่ได้มีความหมายเหี้ยอะไรเลย วืดเกินและจังหวะนี้พนุ่มปลาหมึกของเราแปลงร่างใส่อะไรนั้นไปดูกัน
เหมือนจะตามปู่เลย
ข้างหน้าคือคุณปู่โมเลนงั้นเหรอรีบวิ่งเร็วๆคุณปู่ขาสั้นขอสักป๊าบเถอะ โอเคจังหวะนี้เรามาเจอน้องนาตายาเธออุ้มหมาลอยได้ของเธอมาด้วยแต่ยังไงกูก็สวยสวยจังหวะนี้ข้างหน้าของกูคือบุดุมเจอเกอร์ข้างหลังของกูคือนาตายากับเทวอนาถ skill หนีของกูดีเลยอยู่ไอ้สัสโอเคจังหวะนี้กูคือดิแฟตคนจนวิ่งมาด้วยความสุขสนอย่างหนักหน่วงและจังหวะนี้พนุ่มปลาหมึกของเราแปลงร่างอีกครั้งเพราะฉะนั้นมันก็ถึงเวลาตายของมึงแล้วไอ้โจ๊กเกอร์ไม่ต้องหวั่นเรื่องใดจังหวะนี้กูล็อกเป้ามาที่โมเลนต่อไปคือมึงเลยอินาตายาไอ้ปลาหมึกมึงจะเบียดหาพ่องอะมันถึงเวลาแล้วน้องนาตายาน้องนาตายาพี่มาแล้วจ้าจังหวะนี้สลิมยืนหอก stun ออกมาแต่วืดไอ้เหยินเหนือถ้ามึง stun โดนเมื่อกี้มันตายตั้งนานแล้วเข้าใจปะ
เหยินกอดโทษเหยินไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไรกูให้อภัยไอ้สัตว์เดี๋ยวจังหวะนี้พนุ่มแก๊กบอกว่าจะดึงให้มับดูดมันมาพนุ่มแก๊กดูดมันมาฉันจะพานายจัดการพวกมันแต่ทำไมเราตายทั้งสองเลยล่ะไอ้สัตว์ดูแต่ละทีนี่มาเป็นฝูงเลยไอ้สลัดผักเอ้ย
เอ้ยแกขอโทษแกดูดมันแรงไป
เนี่ย เนี่ยมันเป็นอย่างงี้ถ้าพวกกูตายเนี่ย
มาช้าดีกว่าไม่มา
เฮ้ยเฮ้ยบักคำแก๊กตรงนี้มีศัตรูไว้
อ่ะศัตรูงั้นเหรอว่าแต่ว่ามันอยู่ไหนล่ะ
เอานะหนึ่งสองสามเดืองมันตายอย่างเกสิวะถึงจะเป็นเพื่อนร่วมทีมกันได้ เดี๋ยวอนาถึงกับวิ่งหนีอิสระพักและในจังหวะที่กูแอบอยู่ในดงสมุนไพรตั้งนานจนมุดขึ้นหำเนี่ยพนมแกของเราก็ดูศัตรูแล้วก็เรียกเรามาช่วยป้าพ่องตาย นี่มัน slow down หรือเหยียบขี้วะแล้วจังหวะนี้ปู่โมเลนน้อยหอยหลอต้องเจอหน่อยแล้วสามลุมหนึ่งท่านรอดกับปฏิหารละลายซัดอะไรลูบูจะเอาเหรอสามนะไว้สามนะไว้แม่มีเพื่อนทำเป็นกลางเจ้า และจังหวะนี้ข้างหน้าของเราคือพนุ่มจ็อกเกอร์จะเอายังไงบอกกูมาเด้ฮ่าฮ่าฮ่าใจเย็นใจเย็นอ้าวแม่เห็นกูเข้าไปแหลมนิดแหลมหน่อยเนี่ยทำมันยิงเอายิงเอาอย่างวันนี้มาถึงเวลาแก้แค้นแล้วสิบอกให้โอ้โห skill กูวืดเข้าป้อมแล้วก็ตีโจ๊กเกอร์เนี่ยนะแม่งเอ้ยถ้ากูอยู่ต่อไปได้เป็นพันจ่าหันแน่นอนเพราะฉะนั้นรอเหี้ยอะไรกลับบ้านดิครับและจังหวะนี้พ่อหนุ่มปลาหมึกของกูนี่ลุยเดี่ยวชิบหายเลยถ้าไม่ได้กูนี่มึงไม่รอดนะจะบอกให้จังหวะเนี้ยตบให้ยับสับให้เละกูนี่แหละจะเละทำให้หนีอ่ะอ่ะอ่ะแน่จริงก็ตามมาดิพวกขี้กากขึ้นดากเอ้ยและจังหวะนี้สวมวิญญาณเดอะแฟตคนจนวิ่งไปอย่างเร็วพลันเพื่อที่จะไปช่วยพนมแกกน้อยที่กำลังโดนไล่ปี้ดักอยู่
โอ้ยเขาตายแล้วตัวเอง
ไอ้กากอะมันจับจะอะอะอีดอกโจ๊กเกอร์มึงนะมึงแล้วจังหวะนี้สวมวิญญาณไปเดอะแฟตคนจนอีกครั้งจะเอาไม้ไปแย่ตูดคุณปู่มัวเล่นเดี๋ยวนี้แหละแหกไปหนึ่งแต่เหลือพนมรูบูที่วิ่งไวโคตรๆไอ้ข้าวโพดเหลืองไม่มีคุณภาพเอ้ยอย่ามาตายแถวนี้กูไปซื้อโลงให้นะไอ้สลัดผักขี้เกียจโยนให้ปลากินแต่จังหวะได้พนมแก๊กแทงป้อมให้เราไม่นางนาตายามึงเหงางั้นเหรอโอ้โหได้มันเลเซอร์หรือดาบ lightsaber ว่าเฮ้ยมึงจะยิงให้ขนตูดกูไม่เลยหรือไงและจังหวะได้คุณปู่โมเลนแหลมมาแต่ไกลพอหนุ่มปลาหมึกน้อยตะมุตะมิกัดขาไว้แต่เสือกัดไปโดนเล็บขบคุณปู่โมเลนเลยตกใจหนีไปกูเลยเข้าไปใส่ให้ยับแม่นางเถียวอันนัดอีผักกาดโอ้โหถ้าจะ slow down ขนาดนี้กูรอดกับปาฏิหาริย์แล้วล่ะแม่งเอ้ยเกมนี้มันจะชนะไหมเนี่ยรีบหนีไปพอหนุ่มปลาหมึกจะสี่หรือห้าคนกูก็ไม่สนจังหวะนี้ขอเลยพีชีพเพื่อน้องปลาหมึกน้อย <laughs> เห็นคุณค่ากูด้วยล่ะไอ้สัตว์เข้าไปหาพ่องอ่ะมึงไม่เข้าใจหรอกนะครับว่ามิตรภาพมันคืออะไรและมิตรภาพมันคืออะไรบอกฉันให้รู้หน่อยสิมิตรภาพคือการถ่ายรูปเว้ยโอเคพวกมึงคนดูเนี่ยมึงควรลืมมุกเมื่อกี้ไปซะโอเคนักคอสเราไปจัดกันเลยดีกว่าไหมปั๊บ
มันถึงเวลาแปลงร่างแล้ว
มันต้องจะกินปลาหมึกน้อยของพี่ไอ้แกข้างหลังมึงรีบมาเร็วๆดิไอ้ลูบูนบอกว่าต้องการมากๆมันต้องการต้องการ damage ทำลายล้างสูงๆนี่สี่คนมึงยังเอามันไม่ลงได้เลยไอ้สัส
เฮ้ยมันคึกคักเหลือเกินดีกว่าเนี่ย
แล้วจังหวะที่โจ๊กเกอร์เข้ามาอย่างเร็วพลันกูมันไส้ไอ้หำสั้นนี่มันนานแล้ววะเฮ้ยก่อนที่จะตายป้าบเข้าสักทีเถอะ คุ้มแล้วมันคุ้มสุดๆกับที่กูต้องตายไปกูนอนฝันนั่งดูสมุนไพรฝันตั้งนานว่ากูจะได้ฆ่าเบื้องไอ้มือวางระเบิดชาเขียวเอ้ยแสงออร่าสีฟ้าจงส่องประกาย ท่อนมันประกายนั่นแหละ